แอร์เคลื่อนที่ บวกมุ้งแอร์เท่ากับแอร์ติดผนังเอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือ คลิปก่อนๆที่ผมทำไปนะครับ ผมทำแบบที่เอาผ้าม่านมาปิดผนังไว้นะครับ แล้วผมได้ทำการไปขอเต็นท์แอร์จากพี่สาวมานะครับ เพราะว่าพี่สาวผมไปติดแอร์ติดผนังแล้วนะครับ ผมก็เลยทำการขอเต็นท์เขามา เต็นท์ก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ เต็นท์นี้อยู่ประมาณ6ฟุตนะครับผมที่นอนแบบ6ฟุตเข้าไปได้สบายเลย แบบพื้นที่เหลือๆเลยนะครับ แล้วก็ แอร์ที่พี่สาวซื้อมามันเป็นแอร์แบบ มันไม่ใช่อย่างนี้นะ มันจะเป็นแอร์เล็กๆนะครับ ก็คือ เขาติดแล้วมันก็เย็นแต่มันไม่เย็นฉ่ำทั่วห้องนะครับ เขาเลยทำการไปซื้อแอร์ติดผนังมา แล้วผมก็ได้ทำการไปขอเต็นท์มา ผมมาใส่แอร์ของผม 6,000 BTU ปรากฏว่า ชิบหายหนาวเท่ากับแอร์ติดผนังเลยนะครับผมที่ผมบอกว่า แอร์เคลื่อนที่บวกมุ้งเฮ้ยมุ้งใช่ปะบวกอะไรวะ บวกเต็นท์แอร์ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนี่แหละบวกอันนี้เข้าไปเท่ากับแอร์ติดผนังเพราะว่า ผมไปที่บ้านนู้นผมกลางวันอ่ะผมจะชอบไปตรงนู้นเพราะว่ามันเย็นใช่ปะมันไม่เปลืองค่าไฟห้องผม ผมก็จะไปตรงนู้น แล้วก็ไปนั่งตากแอร์ของเขาอ่ะ พอไปนั่งตากแอร์เสร็จปุ๊บเปิดประมาณ 25-26 องศาที่แอร์ติดผนังเปิดนะครับ แล้วผมมาห้องผม ผมก็ลองทำการประกอบเต็นท์เมื่อคืนเลยเรียบร้อยเลย ผลปรากฏว่าแอร์มันเย็นเท่าๆกันเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเสียงมันลดลงด้วยนะครับ เสียงดังของแอร์นะครับ ลดลงด้วยนะครับ สำหรับใครที่มันไม่เย็นนะครับ มี item rare ผมเอาพัดลมมาปูนเป่าออกข้างนอกไปอีกหนึ่งอันเป็นไง เฟี้ยววะล่ะ แล้วก็มันก็ทำให้แบบห้องเนี้ยมันจะเย็นที่คอยมันดูดใช่ปะมันก็จะดูดความเย็นเข้าไปตรงนี้ก็คือห้องเนี้ยมันไม่ได้ร้อนมาก แต่ถ้าเกิดเราไม่มีพัดลมเป่าออกไปเลย ห้องเนี้ยก็จะร้อนมากเลยครับ เนี่ย ฝั่งเนี้ยก็คือจะร้อนแต่ในเต็นท์ก็คือแบบ เย็นจนหนาวอ่ะคิดดูว่าผมน้ำหนักประมาณ 80 นะครับ ผมน้ำหนัก 80 นะ คือแบบผมยังเย็นเลยนะครับ คือต้องหาผ้าห่มเลยอ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในกันนะครับ เอาละครับ ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีซิปไว้เปิดเข้าออกมี2ฝั่ง แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่แบบโล่งๆไปเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นใส มันจะเป็นพลาสติกใสนะครับ แอร์ก็มาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะมี2รูนะครับ อันนี้คือสำหรับแอร์ที่แบบตัวสูงๆแอร์ใหญ่นะครับสำหรับคนที่แอร์เล็กๆจะมีอีกรูหนึ่งรูตรงนี้นะครับ แต่ของผมผมลองยกแอร์ตัวเนี้ย คือปกติพื้นที่มันไม่ได้อะผมเลยเอามันเข้ามาในเต็นท์เลย ก็คือเอามาในเต็นท์หมดเลย ผลปรากฏว่าแอร์ แอร์มันดูดเต็นท์อ่ะพอมันดูดเสร็จใช่ปะเต็นท์ก็หดลงหดลงหดลงเหมือนเวลาเราดูดลูกโป่งเข้าไปอ่ะมันจะแบบยุบลงยุบลงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือแบบเนี้ยไม่ควรที่จะเอาไว้ข้างในนะครับเอาไว้ตรงที่คอยเย็นข้างหลังอ่ะให้มันอยู่ข้างนอกไปเวลามันดูดลมอ่ะแอร์มันจะได้ไม่ต้องมีผลเสียนะครับก็คือตอนนี้คือแบบผมเข้ามาผมแบบเย็นมากนะเย็นเท่ากับแอร์ติดผนังเลยนะคือแบบอย่างหนาวอ่ะคิดดูแค่นั้นแหละ ราคาเต็นท์ที่ผมไปดูนะครับมันราคาประมาณ800ถึง900บาทนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่จะไปซื้อแอร์ที่แบบ มันแถมพร้อมเต็นท์อ่ะก็คืออย่าไปซื้อเลย ผมเห็นแล้วคือแบบราคามันแบบ 9,000 เกือบ10,000อ่ะ ถ้าเกิดจะ 9,000 เกือบ10,000เนี่ย ซื้อตัวนี้ได้2ตัวตัวนี้ผมซื้อมา 4,690 บาทแต่ตอนนี้คือไม่รู้ว่าราคามันยังลดแบบนี้หรือเปล่านะแต่ผมไปดูมาแล้วมันอยู่ประมาณ 4,990 นะอาจจะมีส่วนลดอีกก็ได้นะครับ 6,000 BTU นะครับแอร์ผมนะ และเต็นท์ผมตอนแรกผมก็กะว่าจะซื้อมาแหละแต่ผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าขอของพี่สาวมา ของพี่สาวนี่ไม่รู้ว่ากี่พัน BTU นะน่าจะแบบมันเครื่องเล็กๆอ่ะแบบประมาณหนึ่งนิ้วออกไปอย่างเงี้ยช่องแอร์มันออกมามันเล็กมากเลยนะ น่าจะไม่ 3,000 หรือกี่พันก็ไม่รู้แต่มันราคาแพงเวอร์เลยนะ ราคาแพงไปต้องแบบ 9,000 อ่ะไปถามแล้วอ่ะและแอร์ติดผนังอ่ะราคามันอยู่ประมาณ 15,000 ที่พี่สาวติดมานะครับของผมอ่ะ 4,900 ก็คือแบบเย็นฉ่ำเท่ากับราคา 15,000 บอกแค่นั้นแหละแล้วก็ผมเคยทำคลิปลงไปแล้วก็มีท่านพี่มาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้แอร์มันได้ประสิทธิภาพเต็มร้อยไม่ซื้อมุ้งแอร์มาล่ะผมก็ทำการไปค้นหามาว่าจะซื้อมุ้งแอร์หรือเปล่าแต่ไปถามพี่สาวก็มีพอดีก็เลยไม่ต้องซื้อก็ต้องขอขอบพระคุณมากจริงๆนะครับที่ให้คำแนะนำมานะครับใครที่ให้คำแนะนำมาผมจะทำการไปทำตามหรือปรับปรุงหรืออะไรทุกอย่างนะครับผมรับฟังหมดทุกอันนะครับไม่ใช่ว่าผมยิงอะไรนะครับผมยิ่งทุกคนคอมเมนต์มาผมยิ่งชอบเลยนะครับก็คือแบบผมจะได้แบบ เรียนรู้เข้าไปเพิ่มอ่ะอะไรประมาณนี้นะ ก็คือแบบดู เอาวันพีซ เวลากลางคืนปิดไฟเสร็จปุ๊บ มืดตึ๊ดตื้อเลยนะครับคือแบบมืดแบบมองอาจจะไม่เห็นเลยนะเพราะว่าห้องผมมันเป็นห้องที่แบบ เหมือนปิดอยู่แล้วมันก็จะมืดไปเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือ หลับสบายใครที่กลัวผีก็ระวังกันด้วยนะครับผม โอเคครับจะมีประมาณนี้นะครับราคามันไม่แพงนะลองไปซื้อกัน มาทำดูนะครับถ้าเกิดอยากเย็นเท่ากับแอร์ติดผนังนะครับ ผมแนะนำเลยเป็นมุ้งละกันราคา800แต่อย่าไปซื้อแอร์กับ มุ้งนะมันไม่ work มันแพงเกิน ซื้อแบบนี้แล้วซื้อมุ้งแยกกันราคา900บาทเอง800 ถึง 900บาทเอง โอเคครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามผมได้นะครับผมเดี๋ยวมาให้คำตอบอย่างแน่นอนไว้เจอกันโอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ